哈夫丹的身影
ดูเหมือนเงาฮาฟูดันจะหายไปแล้วนะ
好像消失在这条路的尽头了。
前面可能有他想让我们看到的东西，
ข้างหน้าอาจจะมีสิ่งที่เขาอยากให้เราเห็นก็ได้
跟上去吧。
รีบตามไปกันเถอะนะ อืม ก่อนที่จะไปครับทำลายนี่ก่อนทุกคน เดี๋ยวพอต้องกลับมาตรงนี้อีกมันจะได้แบบ ไม่มีปัญหานะทุกคนนะ นี่คืออะไรอะ
这附近也有些丘丘人生活过的痕迹呢。
ผีเสื้อเขาต้องการให้เรามาเก็บผีเสื้อ สวยงามมาก และเจ้านี่คือยังไง
简称
แช่แข็งมันดี
开始。
这个如何？
ไหม เช็คจะรูหาว่าวครับทุกคนครับ อืออืองั้นก็เป่าด้วยลม ป้ง ชึบ
冻结吧！
ต้องเถียวมากครับทุกคนครับ แล้วก็เตรียมตัวนะทุกคนนะ
靠你啦，速度伯爵，冲击！
ใช้ระเบิดทุกคนใช้ระเบิด ระเบิดทำลายมันได้
呀！
ป้ง สวยครับทุกคนครับ ป้ง ไม่ทันครับทุกคนครับ รอมันโดดลงมา สวยครับทุกคนครับ และก็
老实点。
ล็อกชีด้า จังหวะนี้อย่าให้มันหนีไปได้ แกจะหนีไปไหนล่ะ เออ ป้าบ ป้าบ ป้าบ
冻结吧！
ต้องเถียวมาก แล้วก็แช่แข็ง เรียบร้อยครับทุกคนครับ ไม่มีอะไรเลยเหรอที่เราตีฟรีเหรอเนี่ย เดินทางไปต่อครับทุกคนครับ ฮาฟูดันเขาต้องการจะให้เราไปที่ไหนกันนะทุกคนนะ
前面是丘丘人营地的入口吗？
นี่คือค่ายของพวกคิริคุจา
我们进去看看。
ฮะ มีที่อย่างนี้ด้วยกันเหรอ ตอนที่เราฟาร์มเราเจอที่นี่ไหมเนี่ย
一处有些简陋的丘丘人营地，
อ๋อ ดูพวกมันอยู่ที่นี่อย่างเรียบง่าย
这里也有看起来很可怜的丘丘人们，
มีเจ้าพวกคิริคุจาที่น่าสงสารอยู่ด้วย
有些已经
บางตัวก็ตายไปแล้วล่ะ
失去了生命气息。哈夫丹想带我们看的
สิ่งที่ฮาฟูดันต้องการให้เห็นคือสิ่งนี้อย่างนั้นเหรอ
就是这里吗？
无论是或不是，
ไม่ว่าจะใช่หรือไม่แต่นี่ก็ควรค่าแต่จะสำรวจอย่างยิ่งเลยนะ
这里都有仔细探查的价值。四处调查一番，
ลองตรวจสอบดูหน่อยก็แล้วกันนะนะ
别漏掉任何细节。
นี่ครับทุกคนครับ
这些丘丘总是吵吵，尽管和丘丘人
เจ้าพวกนี้หมดลมหายใจไปแล้วครับทุกคนครับ จุดจบของเจ้าพวกชีวิตอมตะนะทุกคนนะ
这些箱子一般来说是丘丘人们存放食，好像
อืมกล่องเป็นพวกเก็บของกินสินะ ดูเหมือนว่าจะว่างเปล่าครับทุกคนครับเออ
基本上是空空如也的。如果是我的，
เพราะว่ามันใกล้ตายมันไม่ต้องกินอะไรแล้ว อืม เปลวไฟ
和普通的丘丘人一样，
เปลวไฟมันเผานางเอกอยู่ด้วย
也可是大英明明说，莫非是在最后的最后，
เออ หรือว่าจริงๆแล้ววินาทีสุดท้ายพวกเขายังอยากสัมผัสแสงสว่างเหมือนกัน
还是想要感受一下光明和温暖？呃，
อืม ทำไมแล้วถึงมีดอกไม้ด้วย
这么深的地底，怎么会有这样的花？
ใต้ดินทำไมถึงมีดอกไม้ด้วย
是献给这些死去的丘丘人的吗？
เพื่ออุทิศแก่เจ้าพวกที่ตายเหรอ ฉันเคยเห็นดอกไม้แบบนี้
嗯，你这么一说，我也觉得有些眼熟。
มันคือดอกไม้ที่เหน็บหัวเรา
是坎瑞亚的国花
เป็นดอกไม้ประจำชาติของแคนเรีย
英提瓦克，曾盛放在坎瑞亚大地的每一个角落。
ครั้งหนึ่งมันเคยเบ่งบานในทุกมุมของดินแดนของเรา
这种花的花期原本只有两周，
วงจรชีวิตของดอกไม้นี่อยู่ได้เพียงแค่สองสัปดาห์เท่านั้นแต่ถ้าหากถอนหรือนำมันออกไปจาก
可若被人折下带离坎瑞亚的土地，花瓣便不再生长，
แคนเรียแล้วก็กลีบของมันจะหยุดเติบโตและแข็งทื่อ
而且变得十分坚硬。直至。
是回到故土之中，
จวบจนกลับมายังดินแดนเดิมกลีบของมันถึงจะกลับอ่อนนุ่มและสุดท้ายก็สลายกลายเป็นผุยผง
花瓣才会重新变得柔软，最终泯于尘土。所以，因提瓦特也象征游子，
ดังนั้นน่ะ ในเตวัต
寓意着
จึงเป็นสัญลักษณ์ของคนพเนจรซึ่งหมายถึงความอ่อนโยนของบ้านเกิด
故乡的温柔。
อ๋อนี่ชื่อของดอกนี้คืออินเทวัตครับทุกคนครับ โอ้เป็นดอกไม้ที่มีชื่อเดียวกับโลกงั้นเหรอ เป็นดอกที่ติดอยู่บนหัวเรานะทุกคนนะ
啊，那这种花出现在这里，
อ๋อ ดอกไม้หมายความว่า
也就是说……
พี่ชาย พี่ชายอยู่ที่นี่ ถ้าใน quest ถ้าเราเลือกตัวละครเป็นตัวเอกนะทุกคนนะ เป็นผู้หญิงนะครับ เออ ใน quest มันจะเรียกอีกฝ่ายหนึ่งว่าพี่ชาย แต่ถ้าเราเล่นเป็นตัวผู้ชาย มันจะเรียกตัวผู้หญิงว่าพี่สาว องค์ชาย ในที่สุดท่านก็ตกลงแล้วอย่างนั้นเหรอ
过分专注地投入对抗天理之大业，
เพราะว่าจดจ่อกับการต่อต้านกฎแห่งสวรรค์มากเกินไป
反而淡忘了复国的使命。
เราจึงลืมภารกิจฟื้นฟูประเทศของตัวเองไป
的确，
ที่จริง
我不该如此优柔寡断。
ฉันไม่ควรลังเลแบบนี้เลย อุปกรณ์ใกล้จะเสร็จแล้ว พวกเราพร้อมรับคำสั่งของท่าน
有多少把握？
มั่นใจได้มากแค่ไหนอะ ในทางทฤษฎีก็ประมาณ เอ่อ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์
算了，
เอาเถอะนะ
哪怕只有百分之一的希望，
ถึงแม้จะมีความหวังแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็ตาม พวกเราก็เช่นกันนะไม่ใช่หรือไง
我们不也是一样吗？
ต่างก็ตกอยู่ในก้นเหวนี้มาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วนะ
早已身处深渊了。对他们而言，
สำหรับพวกเขาแล้ว
与其活得毫无尊严，
การหวนคืนสู่วัฏจักรโดยเร็วก็คงจะดีกว่าการอยู่อย่างไร้ศักดิ์ศรีนะ
还不如早日回到循环之中。不要让他们继续背负
เลิกปล่อยให้พวกเขา
那些莫须有的罪孽。
แบกรับบาปที่ไม่มีมูลเหล่านี้ต่อไปเถอะนะ การตัดสินใจของท่านคือความโชคดีของ Abyss Order เอาเห็นคันด้วย
啊，哥哥。
พี่ พี่ กุ๊กกู กุ๊กกู กุ๊กกูไปซะแล้ว
你似乎看到了什么，
เห็นอะไรบ้างล่ะ
能说给我听听吗？
เล่าให้ฟังหน่อยได้ไหม
是呀，你好像愣神了好久。
เธอเหม่อไปสักพักหนึ่งอะนะ อืม
这是仅属于双子的奇妙连接吗？
นี่คือสายสัมพันธ์อันน่าทึ่งของฝาแฝดอย่างนั้นเหรอ
听起来，
ดูเหมือนว่าพวกเขากำลังพยายามจะใช้อุปกรณ์บางอย่างเพื่อล้างคำสาป
他们试图利用某些装置净化诅咒，可能就是之前我们看到过的那件物。
น่าจะเป็นสิ่งเดียวที่ที่พวกเราเห็นก่อนหน้านี้นะ
而且，
อีกฝ่ายหนึ่งยังพูดเรื่องฟื้นฟูประเทศด้วยใช่ไหม
他还提到了复国，对吗？
พวกเขาบอกว่ามันคือภารกิจ
这个顽固的家伙，
เจ้าคนหัวรั้นคนนี้
果然还没有放弃。
ยังไม่ยอมแพ้จริงๆด้วยนะ
看来，
ดูเหมือนว่า Abyss Order วางแผนที่จะใช้สถานที่แห่งนี้ชำระล้างคำสาปของฮิริคุจาฟื้นคืนชีวิตของพวกมัน
教团的计 划借这一地点净化丘丘人身上的诅咒，奖励他们复原，从而作为坎瑞亚复国的根基。
และเป็นรากฐานสำคัญของการฟื้นฟูแค่เรียละ
毕竟，没有国民，
ท้ายที่สุดหากไม่มีพลเมืองก็ไร้ประเทศ
也谈不上国家。
อืม มันจะมีโอกาสสำเร็จไหม
愚昧至极，
โง่เขาสิ้นดี ไม่มีโอกาสแม้แต่เปอร์เซ็นต์เดียวด้วยซ้ำ
连百分之一的可能性都没有。
เฮ้ย ไอฮีโร่มันยังบอกว่ามีตั้งหนึ่งเปอร์เซ็นต์
我应才说过，
อื ฉันเคยบอกแล้วใช่ไหมว่าในฐานะคนที่โดนคำสาปมาห้าร้อยปี
作为与诅咒共处了五百年的人，没有人比我更明白，
ไม่มีใครรู้ดีไปกว่าข้าคู่นี้หรอกเออ
绝不存在什么救赎。诅咒强行驱除诅咒的话，
มันขัดขืนไม่ได้ หากพยายามฝืนลบล้างคำสาปแล้วเราก็
除了痛苦，什么都不会得到。
จะไม่มีอะไรเลยนอกจากความเจ็บปวด
所以要保持清醒，要反复告诫自己，
ดังนั้น จะต้องรักษาสติและย้ำเตือนตัวเองซ้ำๆว่า
那些已经不是人类了。
พวกนี้ไม่ใช่คนอีกต่อไปแล้ว
执着于此，投入过多感情，
การยึดติดอยู่กับมันหรือรู้สึกกับมันมากเกินไปจะทำให้เจ้าจมดิ่งไปเรื่อยๆสุดท้ายจะจมไปในโคลนตมที่ไร้ทางออกเหมือนกับพวกมัน
只会越陷越深，最终像他们一样，陷入名为伪善的污泥之中。还是把心思放在更值得拯救的东西上吧。
ทางที่ดีนะ ให้ความสำคัญกับสิ่งที่มีค่าแก่การมีชีวิตมากกว่าจะดีกว่านะ ทำไมต้องเชื่อนายด้วยล่ะ
嗯，
Dainsleif นายมันคนที่ยอมแพ้อะไรง่ายๆแค่ห้าร้อยปีเองนายก็ทนความเจ็บปวดเท่านี้ไม่ได้แล้ว
也对，我们之间不过是雇佣关系，而他是你的血亲。
ก็จริงนะความสัมพันธ์ของเราไม่เหมือนกันนะแต่ฝ่ายนั้นเป็นฝาแฝดของเธอนี่นะ
你选择站在他身边，
ถ้าเธอเลือกจะอยู่ข้างพี่ชายมันก็สมเหตุสมผลนะไม่มีปัญหาอะไรอยู่แล้ว
于情于理，确实没有问题。无论你做出何种选择，
ไม่ว่าเธอจะเลือกทางไหน
都不会撼动我的本心。
ไม่ส่งผลต่อเจตนารมณ์ของฉันอยู่แล้ว
阻止深渊是我所认定的路，
การหยุดยั้งเอบิส คือสิ่งที่ฉันตั้งใจจะทำ
如果无法达成共识，那不妨就此。
แต่ครั้งนี้ฉันจะช่วยนายนะแดน ฉันแค่ไม่เห็นด้วยกับวิธีที่พี่ชายตัวเองทำเท่านั้นแหละ
这样吗？
อย่างนั้นเหรอ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ อาจจะตายอย่างเจ็บปวด ไม่มีใครมีสิทธิ์ที่จะตัดสินใจแทนคนอื่น เออ ยิ่งไปกว่านั้นเจ้าพวกคีริคูจาน่ะ
看来我当初问你的三个问题不是没有意义的。
ดูเหมือนว่า คำถามสามข้อที่ฉันเคยถามเธอก่อนหน้านี้ไม่มีความหมายแล้วสินะ
你已经找到独属于你的
เธอได้ค้นพบวิธีการมองโลกในแบบของตัวเองแล้วสินะ
看待这个世界的方法了。既然你吐露了真实想法，
ในเมื่อตอนนี้เธอเผยความคิดที่แท้จริงของเธอแล้ว
我也不打算继续隐瞒。
เธอเองก็ไม่อยากปิดบังอะไรอีกต่อไป
目前比起单纯的阻止深渊，
ตอนนี้สิ่งที่ฉันสนใจมากกว่าคือการหยุดยั้งเอบิส
我更加在乎的是，绝不能允许深渊以如此独断的行为
ฉันจะไม่ยอมให้เอบิสมาเหยียบย่ำเจตจำนง
来践踏哈夫丹他们的意愿。
ของ ฮาฟูดันและคนอื่นๆอำเภอใจแบบนี้นะ ฉันเข้าใจดี
深渊随时可能出现，
เอบิสอาจจะปรากฏตัวได้ทุกเมื่อคอยระวังและเดินหน้าต่อกรกันเถอะนะ
保持警惕，继续前进。
เอาละครับทุกคนครับเสร็จแล้วมันก็พาเราเดินเข้ามา อ้อม เดินอ้อมตรงนี้ แล้วก็มาจับกิ้งก่าหนึ่งตัว
从这里也能看到那座倒立的城市呀。
เห็นเมืองกลับหัวจากตรงนี้ด้วยล่ะ
不对，
เดี๋ยวนะ
小心！
ระวัง
喂，
พวกมันอยู่ข้างบนนั้นเหรอ
怎么怎么回事？
เกิดอะไรขึ้นน่ะมีแสงออกมาจากกลางห้องด้วยแสบตาชะมัด
是之前那个正中央的房间发出的光吗？
异变还在继续，
การกลายพันธุ์ยังคงดำเนินอยู่
深渊已经动手了吗？
พวกเอบิสออเดอร์ลงดำเนินเออลงมือแล้ว Dainsleif ยังไม่รามืออีกสินะ แถมยังร่วมมือของฝาแฝดขององค์ชายอีกด้วย ก่อนหน้านี้ข้าไม่มีเวลาจัดการกับเครือข่าย teleport ให้ดีสุดท้ายมันก็บังเอิญส่งแกมาที่นี่ เป็นความผิดของข้าเอง
哼，
ฮ่าฮ่า
只懂得逃跑的懦夫，
เจ้าคนขี้ขลาดที่เอาแต่วิ่งหนี
是谁给了你直面我的勇气？
อะไรที่ทำให้แกกล้ามาขวางหน้าข้า เพราะว่าเจตจำนงขององค์ชายต้องถูกดำเนินให้สำเร็จข้าจะขจัดอุปสรรคทุกอย่างที่ขวางให้สิ้นซาก ครั้งนี้ข้าจะต้องล้างคำสาปที่ทรมานให้กับผู้คนให้หมดสิ้น คือพวกเอบิสพวกนี้ก็เป็นพวกที่โดนคำสาปเหมือนกันจริงๆคือพวกเนี้ยเดิมทีก็เป็นน่าจะเป็นชาวแคทเรียเหมือนกันครับทุกคนครับแต่ว่าสุดท้ายแล้ว Dainsleif มันเลือกที่จะทรยศพวกนี้นะทุกคนนะเออแล้วก็กลับจะกำจัดเอบิทให้หมดไปอีกนะทุกคนนะ
折磨他们的只会是你们。
อืม แต่ว่าพวกแกนั่นแหละที่ทรมานพวกเขา
那些丘丘人身上除了诅咒，
ในตัวของฮิริคุจาพวกนี้น่ะนอกจากคำสาปจะไม่มีสิ่งใดที่หลงเหลืออยู่แล้ว
本就已经什么都没有留下。
ข้าจะไม่หนีอีกต่อไปแล้วมาเลย Dainsleif ไดสลิปู
如此可笑的义举，
เจจำนง
值得你用生命来拖延时间吗？
หน้าขันเช่นนี้ควรค่าแก่การสละชีวิตเพื่อยื้อเวลาอย่างนั้นเหรอในเมื่อแกอยากจะโดนแล้วก็
你想坚持，那就是如你所愿。
เอาไปเลย เหมือนก็พูดเท่ไปงั้นแหละแต่ถึงเวลาสู้แล้วเราสู้ทุกคน
你们所说的净化诅咒，就是用那水池下面的装置吗？
เอ อใช่ไหมล่ะแกน่ะมันแพ้น้ำแข็งอยู่แล้วแต่ว่า แกจะสู้กับรุ่นพี่คายะได้อย่างไรและพลังแห่งลมนางเอกด้วย นี่แน่ปาดเป่า อืมแล้วก็โจมตีด้วยฝนดาวตกไม่โดนเลยแม้แต่ดอกเดียว
如此粗暴又简陋的手段，我还是高估你们了。
นี่แกบังอาจหลบอย่างนั้นเหรอ เอื้อ นี่ได้แช่แข็งมันไว้ แช่แข็งมันไว้คือโอกาสเดียวที่เราจะจัดการมันได้ ชาร์จ มันกระโดดหนีโถ่ไอ้เออยิงกลับหลังยิงก็ได้ แกไปสู้กับตุ๊กตานู่นเพื่อนนี่แน่โดนต้องเถียวมากเข้าไปนางเอกดูดไม่โดนด้วยครับทุกคนครับอือหลบก่อนทุกคน ที่มันไม่แบบ ที่มันไม่เรียบที่มันไม่เรียบแกก็ตีฉันไม่โดนเหมือนกัน
这个如何？
ใช่จะรู้เหรอ ดูพลังแห่งคายะซะก่อนการเต็มเร็วนี้คืออะไรแก
这刹那将是你。
芭芭拉出打起精神来哟！
รู้ไหม บาบาร่าชูย่า
加，
จัดการมัน
兔兔伯爵出击！
พลังแห่งระเบิดตุ๊กตาบาบาร่าชูย่าเรียบร้อยครับทุกคนครับ จัดการมันเลยว่า บันนี่ฆ่ามัน ตูม
冻结吧！
นี่แหละต้องเหี่ยวมากครับทุกคนครับดูวิธีการทำลายโลกแบบนางเอกนะทุกคนนะไม่ทันนะครับทุกคนครับ โถ่เอ้ย เก็บพลังงานของขยะก่อนทุกคนนางเอกไม่ทันครับทุกคนครับนางเอกรีคูนานมากอ๋อไอตัวนี้มันทำให้
这个如何？
skill เรารีคูนานทุกคน ระวังครับทุกคนครับอย่าโดนมันตีท่าน้ำมันจะทำให้เรารีคูนะทุกคนนะเอื้อ อย่างนี้แล้วก็ โดนพลังนี้เข้าไป เออเอาตัวนั้นหลอกล่อไว้ทุกคนเดินหลบครับทุกคนครับ
冻结吧！
คิดว่าไม่มีจงลี่แล้วจะจะสู้นายไม่ได้ก็เลยดีนะดูครับทุกคนครับเนี่ยพลังนางเอกเนี่ยทุกคนพี่บอกเลยครับ
冻结吧！
这个如何？
หมดอย่างรวดเร็วเห็นไหมเมื่อกี้ทุกคนดูทันไหม เออไม่รู้ว่าทุกคนดูทันหรือเปล่าครับแค่แช่แข็งมาแล้วนางเหล็กเอาลมเป่าเห็นไหมหมดหลอดในคราวเดียวอ่ะทุกคนเออเนี่ยพี่บอกเลยว่าเคล็ดลับในการผ่านเอบิท
啊，你吃了这么久的深渊水族，总算是干掉了。
อ่า Spiral Abyss ชั้นสิบสองให้มันได้เก้าดาวนะทุกคนนะนางเอกลมนะครับทุกคนครับนางเอกลมเป่าทีเดียวล่อเอบิทหายนะทุกคนนะอืม
没空闲聊了，
ไม่มีเวลาคุยเล่นแล้วดูเหมือนว่าพวกมันจะทำงานแล้ว
看来深渊教堂的装置正在启动，现在赶去摧毁它还来得及。
เออตอนนี้ยังมีเวลาเรารีบไปเลยนะ
我们赶快过去看看。
เอาครับทุกคนครับเมื่อปราบตัวนี้แล้วแล้วตรงนี้ก็จะมี จุด ชมวิวโผล่ขึ้นมาครับทุกคนครับเออครบแล้วมั้งเนี่ย เราพยายามจะกลับไปอย่างรวดเร็วครับทุกคนครับแต่มันมีสิ่งนี้เกิดขึ้นครับ นี่อะไรอ่ะแตนสลิป เราเปิดประตูมิติเข้าไปครับทุกคนครับมันก็จะพาเราโผล่มาตรงนี้เลย เฮ้ย ตัดฉากเลยครับทุกคนครับตัดฉากเลย
那个提升池水净化能力的装置。
อ๋อ อุปกรณ์ช่วยเพิ่มพลังกำชะลบล้างสระน้ำนั่น
啊！
ฮะ เอื้อ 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 ทุกคนที่โดนคำสาป เอื้อ มันทำอะไรเนี่ย มันกำลังจะล้างคำสาปหรือมันจะทำ อะไรกันแน่เนี่ยเอื้อ
一定要让他们
จะปล่อยให้พวกมันต้องจบชีวิตด้วยความทุกข์ทรมานเช่นนี้อย่างนั้นเหรอ
都在极度的痛苦中了结生命吗？
เออ
想办法
ต้องรีบหาวิธีหยุดยั้งมันซะ
让那东西停下来。
เออ มาแล้วครับทุกคนครับ องครักษ์พิทักษ์ ราชวงศ์ ฮาฟูดัน ว้าว
哈夫丹，
ฮาฟดัน
你这样的话会……
อย่าทำแบบนั้นเจ้าจะตายไปด้วย เออ
本以为会在一瞬间灰飞烟灭，
ตอนแรกข้าคิดว่าเขาจะสลายกลายเป็นควันไปในทันที
哈夫丹的灵魂
ไม่คิดว่าร่างวิญญาณของฮาฟูดันจะแข็งแกร่งขนาดนี้เลยนะเนี่ย
竟然如此强韧。
เจ้าพวกสิงเกกะบอกขวางทางข้าอีกแล้ว
你在看哪里？
มัวแต่มองอะไรอยู่ล่ะโอกาสที่จะกำจัดฉันแบบนี้นะ
机会难得，你总算能除掉我了。
ไม่ได้หาง่ายๆนะ ไดสลีฟู
干掉他，关闭那个装置。
จัดการมันแล้วปิดอุปกรณ์นั่นซะ แล้วแกจะทำอะไรบ้างไหมสักอย่างหนึ่งไหมอะนอกจากสั่งเนี่ย
真是即兴。
演唱
อือ
开始。
มาเลยนางเอกลมป้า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 เขาให้ครับทุกคนครับแล้วก็แช่แข็งแบบ
小心着凉。
automatic ตีเข้าไปเออ
看你来，
เติมไฟด้วยเอาเติมไฟด้วยจิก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 ตูมเขาให้มานางเอกอีกสักรอบหนึ่งป้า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 เขาให้โอ้โหดูมันแทบจะไม่
特种伯爵射击。
冻结吧！
ได้ขยับเลยทุกคนเจอพลังแห่ง นางเอกแล้วอุ้ยหลบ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 เอาแล้ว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 อ่าโดนครับทุกคนครับ
这个如何？
แต่มันล่วงลงไปแล้วทุกคนนะ
哎，
จังหวะนี้ Dainsleif ครับทุกคนครับแดนเอ้ยไม่ใช่แดนสลีฟ
冻结吧！
รุ่นพี่กายะ หลบเอื้อหลบยังไงให้โดนเต็มเต็ม ต้องเอาตุ๊กตาหลอกล่อมันไว้เอื้อหลบยังไงให้โดนเต็มเต็มอีกแล้วตายหมดแน่ทุกคน
赶紧接下来，
อย่างนี้อย่างนี้ช่วยเหลือไม่ได้แล้วเออบาบาร่าความหวังสุดท้ายของเราเอื้อโดนอีกแล้วหลบอยู่ตรงไหนก็โดนตุ๊กตาตุ๊กตาไม่ช่วยอะไรฉันเลยเออ
嘿，看你来。
ตุ๊กตาไม่ช่วยอะไรฉันเลยหลบมาด้านนี้ครับทุกคนครับแดนสลิปเออ
这个如何？
มันต้องแบบใช้พลังวงกลมครับทุกคนครับ หลบครับทุกคนครับสวยครับทุกคนครับ โยนตุ๊กตาเข้าไปอีกใหม่อีกรอบหนึ่งหลบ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 สวยครับทุกคนครับ
老实点。
หลอกชีด้าครับทุกคนครับค่อยๆเก็บพลังไป อืออืออือโดนอีกนิดหน่อยครับทุกคนครับ ดูซิว่านางเอกจะดูดน้ำกับสายฟ้าดูดอะไรก่อนครับทุกคนครับ นางเอกดูดสายฟ้าแต่ว่าก็
这个如何？
แค่ลำพังลมนางเอกก็ลดได้พอสมควรนะเออลดได้พอสมควรจังหวะนี้ครับทุกคนครับ ปั๊บให้ดูด โป้งให้เออลดได้พอสมควรครับทุกคนครับนี่แน่
特种伯爵射击！
ระเบิดด้วยระเบิดด้วยจริงๆแล้วเอมเบอร์เป็นตัวที่ทำลายโล่ได้รุนแรงมากเออเนี่ยทำไมพี่ไม่ใช้ตั้งแต่ทีแรกครับทุกคนครับเพราะว่าเอมเบอร์ skill ชาร์จยิงของเอมเบอร์คือเป็น skill ทำลายโล่โดยเฉพาะนะทุกคนนะไอพวกโล่ธาตุนะครับ
怎么办？把那个深渊司铎解决了，
ทำยังไงดีเอบิสเลกเตอร์ถูกกำจัดแล้วแต่อุปกรณ์มันยังไม่หยุดทำงานเลย
装置却还是没有停下来。哈夫丹他……
ฮาฟูดันเขานะ อ่า ฉันไม่ได้รับผลกระทบจากการชำระล้างคำสาปหรอก
不行，
ไม่ได้ตราบใดที่อุปกรณ์ยังเปิดใช้งานอยู่นะ
只要装置还保持启动状态，我们这些受过诅咒的人就无法发挥出原本实力。
พวกเราจะ สูญสาป ไม่สามารถ ใช้ความสามารถที่แท้จริงของเราได้มีแค่เธอเท่านั้นที่ต่อกรกับเอบิสได้นะอ๋อถ้าถ้าตายกันหมดก็มีแค่เราเป็นความหวังสุดท้ายนะครับทุกคนครับ
只有你才是深渊的对手。如果你珍惜他的献身，就别在这里浪费时间。
ถ้าเธอเห็นแก่ความเสียสละของเขา อย่ามัวเสียเวลาอยู่ที่นี่
看到周围那些光线和传送门了吗？
เห็นลำแสงกับประตูมิติเหล่านั้นไหม
他们一定把能源装置分散安置在别处了。
พวกเขาจะต้องติดตั้งอุปกรณ์ไว้กับที่อื่นนะรีบไปดูกันเถอะ
过去确认情况，要快。
是要穿过那些深渊的传送门吗？
เราต้องผ่านประตู teleport พวกนี้ไปอย่างนั้นเหรอ เอาละครับทุกคนครับ เราจะต้องผ่านประตู teleport พวกนี้ไปสัมผัสมัน และ เดี๋ยวไอ้พวกนั้นมันจะเกิดขึ้นมาโอ้โหมันไม่เกิดแล้วครับทุกคนครับไอ้ตัวนี้มันมาก่อนครับจังหวะนี้ทุกคนดูดไฟให้ได้
我会保护大家。
ปุ๊บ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 แต่มันดูดน้ำครับทุกคนครับ
动图吧，真是急性子啊你！
เออระหว่างน้ำกับไฟตัวนางเอกมันดูดน้ำนะทุกคนนะอืมสวยงามครับทุกคนครับแต่ว่ามันก็ช่วยให้ ฝั่งนี้นี่เล่นงานได้ง่ายๆครับทุกคนครับ
抱歉啊。
นี่ได้บ่าวเชี่ยเปียกน้ำทั้งคู่เปียกน้ำทั้งคู่ จะสู้ยังไงดีตัวนางเอกดูดมาสิปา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 โป้ง เรียบร้อยครับทุกคนครับ และทำลายมันทุกคน
那些修行人看起来真的很痛苦。
นี่แน่ครับทุกคนครับ เรียบร้อยไปหนึ่ง
难道说
รีบวับไปอีกหนึ่งจุด
现在的丹音也在忍？
จึ๊บ ฮะ ยังมีอีกครับทุกคนครับยังมีอีก และจุดที่สอง ตรงนี้มันเหมือนจะมี นั่นไงลูกกลมนั่นไงพี่ว่าละ เราเจอแล้วครับทุกคนครับอันนี้มันคงวาร์ปมาข้างล่างตรงนี้แหละเออเอาจัดการเอบีก่อนก็ได้ครับทุกคนครับมันเกิดออกมาแล้ว จัดการมันขยะ
这个如何？
นี่ได้เช่งจะรูหาครับทุกคนครับ เราต้องการน้ำแข็งหรือว่าน้ำหรือว่าต้องการไฟเอาดูดไปก่อนครับทุกคนครับดูดเป็นไฟมาก่อนก็ได้เออ เสร็จแล้วก็น้ำแข็งมันเติมทีหลังได้ครับทุกคนครับ
老实点。
ป้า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 รอ cooldown ครับทุกคนครับรอ cooldown ดูด โป้ง อืมโยนโยนชาร์จ
臭土魔贼，出击！
โป้ง เรียบร้อยครับทุกคนครับ ปาบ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 เขาให้สวยงามและเจ้าก้อนกลมนี้ที่เราเห็นจากข้างล่างนั่นเองครับทุกคนครับ
快点破坏这些装置，结束求求人们的痛苦吧！
ชึบ แล้วก็ยังมีไอ้นี่ด้วยนะทุกคนนะเปิดใช้งานครับใช้เก้าเม็ด ฮะ เปิดเลยทุกคน ไอ้ไอ้ก้อนเก้าเม็ดที่เราได้มาจากการไล่ปราบเจ้าพวกนี้ทุกคนนะเข้ามาข้างในครับทุกคนครับมีกล่องลักอยู่ครับ
旅途中的收获。
เออ จึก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  อ่านดูสิ กระดาษจดหมายสีเหลืองแผ่นหนึ่งเขียนด้วยบันทึกที่มีประโยคไม่ชัดเจนเนื้อหาบางส่วนถูกทำลาย อันนี้ เป็นเนื้อหาที่เขียนว่าอะไรก็ไม่รู้ครับทุกคนครับเออแต่ว่าเราเห็นแค่บรรทัดหนึ่งครับทุกคนครับ ดูเหมือนกับว่าเขาบอกว่าอ่าแต่ละ ไอ ดีนะทุกคนนะจะสุ่มให้เห็นบรรทัดหนึ่งบรรทัดหนึ่งครับเออแต่ละคนจะเห็นแค่บรรทัดเดียว แต่ว่าเราสามารถเอาเนื้อหามารวมกันแล้วก็อ่านข้อความข้างในได้นะทุกคนนะโดยการไปแปลเข้ากับภาษาอังกฤษนั่นเองนะครับทุกคนครับ
我会好好保存。
โอเค อ่าเรารู้ละมันอยู่ตรงนี้นะครับทุกคนครับเราเราเอามาร์ควะไอเอาวาร์ปวางไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกันทุกคนเผื่อวันหลังเราต้องมาที่นี่อีกนะทุกคนนะ อืม กลับไปครับทุกคนครับกลับไป จึ๊บ จึ๊บจึ๊บจึ๊บก่อนอื่นเราใช้ไอ้นี่ก่อนก็ได้ทุกคน อ่าจะเห็นว่าตอนนี้นะครับไอ้กลมสีฟ้านะทุกคนนะมันย้ายไปฝั่งนี้แล้วครับแสดงว่าเม็ดคูรัสเม็ดสุดท้ายอยู่ฝั่งนี้นะทุกคนนะ วาร์ปกลับมานะครับทุกคนครับและอีกประตูหนึ่งนะครับทุกคนครับ ประตูนี้ มันต้องพาไปที่ห้องด้านล่าง จึ๊บซึ่งมันก็อยู่แค่ด้านล่างตรงข้างล่างตรงนี้ ใช่ไหม เออเมื่อวาร์ปลงมาครับทุกคนครับ เอาละคราวนี้เป็น mage สายฟ้ากับ mage น้ำแข็งนะทุกคนนะเราต้องการน้ำแข็งนะครับ เพื่อทำลายสายฟ้านะครับทุกคนครับเอื้อ
这刹那
ก็ชายานี่ไงล่ะ
将是你的永恒。这个
จัดการมันเลยปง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  อุ้ยตัวนางเอกเกือบตาย
嘿嘿嘿
โดนตัวอะไรไม่รู้ตีอยู่ครับทุกคนครับเมื่อกี้ลืมดูนางเอกเกือบตายเลยนะทุกคนนะ
嘿，
เออลงมาก็โดนไปครับทุกคนครับปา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 โป้งเขาให้ครับทุกคนครับโยนระเบิดเข้าไปนางเอกดูดตุ้มเอามันกระเด็นหนีตุ๊กตาไปอีกเออระเบิดต้ม
冻结吧。
ต้องเถียวมาเรียบร้อยครับทุกคนครับ ตีตีครับทุกคนครับตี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 นะทุกคนนะ โอเค เสร็จแล้วอิเล็กโทรคูลัสครับทุกคนครับมันต้องอยู่ฝั่งนู้นแหละเพราะมันมีลมลมอยู่นะทุกคนนะ อืม ต้องบินข้ามไปอย่างนี้นะทุกคนนะเออต้องบินข้ามมาอย่างนี้ เอามากลับมาจุดเริ่มต้นจริงๆเรามาแบบวาร์ปมาก็ได้นะ
小心着凉。
ป้าบเขาให้ครับชินเจ้าเหลียงครับทุกคนครับ
要是记得来了，爸爸重要。
แล้วก็พลังนางเอกดูดทั้งคู่ครับทุกคนครับ ล่วงไปหนึ่งครับทุกคนครับล่วงไปหนึ่ง ป้าบป้าบป้าบเขาให้ครับพาไปล่วงไปด้วยกันครับทุกคนครับเอาตัวของนางเอกรอจังหวะครับทุกคนครับดูดโป้งเขาให้นะทุกคนนะ
这个如何？
เช่งจะรู้หาครับทุกคนครับ โยนตุ๊กตาเข้าไปครับเตรียมตัวครับขายะ ขายะแช่แข็ง
老实点。
นี่แน่ล็อกชิด้าครับทุกคนครับ โป้ง ยังไม่ตายอีก มันอึดจริงๆ ตีเข้าไปนะครับทุกคนครับและก้อนสุดท้ายไม่ได้อยู่ที่นี่นะทุกคนนะ
四周都暗下来了，我们回去朱莉的房间看看吧。
เรียบร้อยครับทุกคนครับ เสร็จแล้วทุกอย่างก็สงบนิ่งแล้วเราต้องเดินกลับขึ้นไปใหม่ อ๋อโอเคครับเจอละทุกคน อีกอันหนึ่งอยู่ข้างล่างนะทุกคนนะ เออนี่ครับบินลงมาจากข้างบนนะครับบินมาจากบนปราสาทเราจะเห็นว่า มันมีหินแบบเดินขึ้นมาตรงนี้ได้นะทุกคนนะถ้าเราไต่หินด้านข้างนี่ก็ไต่ขึ้นมาได้เหมือนกันนะเนี่ยมันมีทางขึ้นมาเลยครับแล้วก็จะมีไอ้รังแมงมุมอยู่นะทุกคนนะเออ
这个如何？
นี่นะครับพอทำลายรังแมงมุมเข้าไปก็ ข้างในจะไม่มีอะไรนะเออมีแค่ก้อนกลมอยู่ตรงนี้ครับทุกคนครับโอเค แต่ไหนๆก็ไหนๆแล้วครับทุกคนครับเราเก็บก้อนกลมครบแล้วทุกคนนะเพื่อนพี่ก็มาหาจินอูหน่อยครับทุกคนครับเออเพื่อ อัปเกรด Lumen Stone ให้ถึงขั้นสุดยอดไปเลยนะครับทุกคนครับ เรียบร้อยครับปริงนี่พี่ได้ name card Lumen Stone มาแล้วนะครับทุกคนครับ เออเยี่ยมไปเลยนะทุกคนนะ นี่ครับนามบัตร Lumen Stone นะครับทุกคนครับ level up นะทุกคนนะแล้วก็ยังได้ที่อีกนะครับทุกคนครับเออความสำเร็จพวกนี้ที่ได้มาจากการทำ quest หลักแล้วทุกคนนะเก็บให้หมดนะครับ เสร็จแล้วนะครับทุกคนครับ นี่ก็ครบร้อยเปอร์เซ็นต์พอดีครับเนี่ยเออ Name card Chasm นะครับทุกคนครับ เออ ก็จะได้ครบหลังจากที่เราเล่น quest มาถึงตรงนี้นะทุกคนนะ เออ เล่น quest มาถึงตรงนี้ก็คือ อ่า ปลดล็อกปราสาทด้านบนก็จะสามารถแบบเข้าไปเก็บของได้นั่นเองนะครับทุกคนครับ โอเค warp กลับขึ้นไปใหม่นะทุกคนนะ และเมื่อเราเดินทางมาถึงที่นี่
这下总算是把装置彻底关掉了吧？
คราวนี้คงปิดอุปกรณ์เหล่านี้ได้แล้วนะ
烧灼感消失了。
อาการแสบร้อนหายไปแล้ว
我们成功阻止了深渊的计划吗？
เราหยุดแผนการของเอบิได้สำเร็จแล้วใช่ไหม เออ แต่ดูเหมือนเขาจะ
我再确认一下。
ขอดูก่อนแล้วกันนะนะ
戴因他其实很难过吧？
แดนคงจะเสียใจมากนะเนี่ย
昔日的战友
อดีตสหายร่วมรบต้องมาจากกันนะ
以这样的形式再会。
ต้องมาเจอกันก็อยู่ในสภาพนี้
走吧。
ไปกันเถอะ
啊。
ฮะ
啊，
ฮะ
光。
วิญญาณเขาถอดออกมาครับทุกคนครับ อ๋อ อ๋อ
抱歉，
ต้องขออภัยด้วยท่านเดอะสลิปผู้เป็นดาบแห่งแสงสุดท้ายตอนนั้น
末光之剑戴因斯雷波大人，那时我辜负了你，
ข้าทำให้ท่านผิดหวัง
没能守护好国民。
ข้าไม่สามารถปกป้องชาวเมืองไว้ได้
不，
ไม่หรอก
这五百年间，
ห้าร้อยปีมานี้
你尽到了自己的责任，
เจ้าทำหน้าที่ของตัวเองได้ดีมาก
直到今天，
พวกเจ้ายังคงเป็นความภาคภูมิใจของข้าจนถึงทุกวันนี้
你们仍是我的荣耀。
坎瑞亚
แคเรีย
没有亡国是吗？
ไม่ล่มสลายใช่ไหมครับท่าน
毕竟您还站在这里。
เพราะท่านยังอยู่ตรงนี้นะ อืม <laughs>
所以，
เพราะงั้น
也不需要复国。
ก็ไม่ต้องฟื้นฟูประเทศแล้วล่ะ
刚才那是
เมื่อกี้คือวิญญาณของเขาอย่างนั้นเหรอ
哈斯丹的灵魂。
这里汇聚着不止一种诡异力量，
ที่นี่มีพลังประหลาดมากกว่าหนึ่งชีวิตรวมอยู่กันอยู่
就算见到魂魄也不奇怪。
เพราะงั้นไม่แปลกเลยที่จะมองเห็นวิญญาณนะ
不过，如果你们想继续前往深处探索，
แต่ถ้าพวกเธออยาก สำรวจล่วงลึกลงไปให้มากก็ต้องระวังด้วยนะ
就要小心了。
<coughs>
嗯，我们会小心的。
พวกเราจะระวังเป็นอย่างดีแล้วแดนไม่ไปกับพวกเราเหรอ
呃，对了，戴伊难道不跟我们一起走吗？
刚才那台装置同样给我造成了不小的创伤，
อุปกรณ์เมื่อกี้ทำให้ฉันบาดเจ็บไม่น้อยนะ ฉันคงต้องใช้เวลาพักฟื้นสักเล็กหน่อย
我需要一点时间来恢复。
原来如此，
อย่างนี้นี่เองอะนะ
嗯，不对，我其实早就看出来了，
ที่จริงอะฉันดูออกตั้งแต่แรกแล้วล่ะนายก็แค่กลั้นใจฝืนไว้เท่านั้นสินะ
你一直是在硬撑而已。也该休息了，
นายควรจะพักผ่อนบ้างแน่แดน
戴因，比如说给自己放个假什么的。
แบบว่าหยุดงานให้ตัวเองสักสองสามวันน่ะ
放假，
หยุดงานเหรอ
这不是该出现在我身上的词语。
คำนี้ไม่มีในพจนานุกรมของฉันหรอก
我还有重要的事。
ฉันมีเรื่องที่ต้องสำคัญที่ต้องทำนะ
命运的织机计划还在进行，
การถักทอแห่งโชคชะตายังคำนวณเอ่อยังดำเนินอยู่
我甚至怀疑
ฉันกำลังสงสัยว่าอุปกรณ์เสริมพลังเหล่านี้มีส่วนเกี่ยวข้องกับแผนนั้นด้วย
这里的增幅装置也跟那个计划有关。
อืม รอนายฟื้นตัวแล้วเราค่อยคุยกันนะนะ
感谢你的体谅，雇主。
ขอบคุณที่เข้าใจนะ
只希望下次见面时，
หัวหน้า หวังว่าเจอกันครั้งหน้า
你不会站在那边。
เธอคงไม่อยู่ข้างนั้นนะ
喂，戴因他是不是有点记仇呀？
นี่เดนเขา จะคิดเจ้าแค้นเหมือนกันนะเนี่ยถึงได้พูดแบบนี้เนี่ย
最后才那么说。虽然还是没能再一次见到你的哥哥，
ถึงแม้ว่ายังไม่มีโอกาสได้เจอพี่ชายของเธอแต่ก็ถือว่าได้รู้ข้อมูลที่มีประโยชน์เหมือนกันนะเนี่ย
但也算是了解了很多有用的信息吧。只要继续旅行，
ตราบใดที่เดินทางต่อไปพวกเธอจะได้พบเจอกันแน่นอน
你们总会相遇，然后和好如初的，
ทุกอย่างจะต้องกลับมานะ
对吧？哦，对了，
เอาจริงสิตอนแรกเรามาที่นี่เพื่อตรวจสอบพฤติกรรมแปลกๆของพวกคีริคุจาเนี่ย
还记得我们一开始是为了调查修仙员们的诡异行踪才过来，这下应该可以找那位矿工大哥报告了吧？
ตอนนี้เราน่าจะกลับไปรายงานได้แล้วนะ ไม่รู้ว่า
只是
เออเกิดอะไรข้างบนอ่าค่อนข้างซับซ้อนสำหรับคนทั่วไปหรือเปล่า
好像有点不知道怎么说。这里，总之别把那份委托给忘了就行。
ยังไงก็เถอะ อย่าลืมคำขอนั้นไปก็พอนะ เพราะว่ารางวัลรอเราอยู่ quest ก็สำเร็จครับทุกคนครับ แล้วก็จบนะทุกคนนะ โดยที่ไม่ต้องไปส่ง quest นะครับทุกคนครับ ก็ได้มาหกสิบเพชรนะครับทุกคนครับ และเพชรตอนนี้ร้อยสามสิบนะทุกคนนะร้อยสามสิบโอเค เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคนครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบายจ้า